สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์รอบอาเซียนครับ วันนี้แอดมีเรื่องจุกๆมาเล่าให้ฟัง คือไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนนะ แต่ช่วงนี้ TikTok กับ Facebook ของเรา มีคนแคปโพสต์หนึ่งมาบ่อยมาก เป็นโพสต์แนวถามเล่นๆ แต่ดูไปดูมาเอ มันจริงจังเฉย คำถามคือ ถ้าไทยรบกับเขมร ใครจะชนะ ตอนแรกแอดก็นึกว่าคนจะเฉยๆ ปล่อยผ่าน เพราะใครมันจะมานั่งตอบเรื่องแบบนี้กันบ่อย แต่ผิดคาดครับพี่น้อง ชาวลาวเข้ามาตอบกันเป็นพันๆคอมเมนต์ ไม่ใช่แบบดราม่าหนักโลกนะ แต่เป็นสไตล์บ้านเฮา คือทั้งแซว ทั้งขำ ทั้งแสบ ทั้งลึก พอแอดอ่านไปเรื่อยๆบอกเลยว่าโคตรมัน แล้วก็แอบรู้สึกได้ว่า เฮ้ย คนลาวเขารู้จักเรามากกว่าที่เรารู้จักเขานะ เขารู้ว่าไทยมีอะไรบ้าง ว่าไทยเคยมีอะไร เคยไปยุ่งอะไร เคยรบกับใครเมื่อไหร่ และที่สำคัญเขารู้ว่าไทยกับเขมรนี่มันมีอะไรตึงๆกันมานานแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องข่าวพระวิหารตั้งแต่ยุคกรุงศรีแล้วก็ยังลากมาจนถึงยุคเทคโนโลยี คอมเมนต์แรกที่แอดเจอเลยนะ พูดแบบไม่มีฟิลเตอร์เลย เขมรมีแต่ประวัติศาสตร์ ไทยมีอาวุธปัจจุบัน ฟังแล้วจุกเลยไหม <laughs> เพราะเขาหมายถึงว่าเขมรชอบอ้างโน่นนี่สร้างก่อนทำก่อน แต่ในขณะเดียวกันไทยก็มีของทันสมัยจริง ๆ คือแบบถ้าจะเทียบกันแบบบู๊บูคนลาวก็ฟันธงไปฝั่งไทยก่อนเลย แต่บอกเลยว่าคนลาวไม่ใช่แค่พูดอวยไทยเฉยๆนะ เขาไม่ได้ยกยอปอปั้นแบบเวอร์ คอมเมนต์ต่อมามีบอกว่า ไทยก็ไม่ใช่พระเอกหรอก แต่เขมรพูดมากกว่า แหมจิกกันน่ารักนะ คือเขารู้ว่าไทยก็มีดราม่าเหมือนกัน มีข่าวสารไหลไปมาบ้าง แต่ในสายตาคนลาวอ่ะเขมรเป็นฝ่ายที่ชอบพูดอะไรที่แรงๆขึ้น TikTok ก่อน แล้วพอมีดราม่าระหว่างไทยกับเขมร คนลาวก็คือเป็นผู้ชมฝั่งโขงที่ดูอยู่ห่างๆอย่างเป็นกลาง บางคนถึงกับเม้นว่าลาวขอเตาเผาป๊อปคอร์นพร้อม น้ำจิ้มแจ่วพร้อม เอ้า นี่ดูดราม่าหรือดูหมอลำเนี่ย แล้วไฮไลท์ของแอดคือคอมเมนต์นี้ ไทยไม่ต้องยิงอะไรเลย แค่ปิดด่าน ปิดพรมแดนเขมรก็อยู่ไม่ได้ละ โหยแรงแต่น่าคิดมากนะ เพราะเขากำลังสื่อถึงการพึ่งพากันด้านเศรษฐกิจ ที่จริงเขมรก็อิงสินค้าจากไทยเยอะมาก ทั้งน้ำมัน อาหารยาและอีกหลายอย่าง แอดเห็นด้วยเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น การรบอาจจะไม่ได้ยิงกันเหมือนในหนัง แต่มันอาจจะเป็นการบีบทั้งเศรษฐกิจต่างหาก และตรงเนี้ยลาวเขามองทะลุโคตรเร็ว แต่อย่าเพิ่งคิดว่าคนลาวพูดแต่เรื่องไทยดีกว่าเขมรนะ มีหลายคอมเมนต์ที่พูดเรื่องสันติภาพด้วยนะ อย่างเช่น ถ้าไทยกับเขมรทะเลาะกัน คนลาวได้อะไร ได้แต่กลัวกระสุนหลงมาถูกควาย <laughs> โหยขำแต่มันเศร้านะ คือลาวมันอยู่ตรงกลางพอดีจริง ๆ ถ้าเกิดอะไรขึ้น คนลาวก็จะได้รับผลกระทบแบบไม่รู้ตัว แล้วหลายคนในนั้นก็บอกว่าเขาไม่อยากให้มีเรื่อง บอกว่า ดีกันไว้เถอะ จะได้กินส้มตำข้ามประเทศ แ
น่ารักเกินไปไหมลูกเพจนี้ อยากให้โลกสงบเพราะความแซ่บของปลาร้านี่แหละ แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งที่แอดอยากพูดถึงนะ คือมุกแบบชาวเน็ตที่ไม่ซีเรียส พูดแค่ขำๆ แบบนี้ ไทยขน BTS ไปจอดชายแดนเขมรยอมแพ้เพราะร้อนเราไม่ไหว หรืออันนี้ ถ้ารบกันจริง ไทยส่งไอติมวอลไว้ล่อเขมรออกจากที่ซ่อนหมด อะไรเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าแอดว่าความเป็นคนอาเซียนเรานี่แหละ ที่ต่อให้พูดเรื่องซีเรียสก็ยังมีอารมณ์ขันแทรกได้เสมอ และที่น่ารักมากคือ มีคนลาวเม้นว่า อย่ารบกันเลย พวกเจ้ากินข้าวเหนียวเหมือนกันบ่ต้องทะเลาะ โอ้ยซึ้งปะล่ะ คนลาวเขาไม่ได้มองว่าไทยกับเขมรต้องเป็นศัตรู เขาอยากให้เราอยู่ร่วมกันได้มากกว่า เพราะสุดท้ายก็เพื่อนบ้านกัน คนไทยคนเขมรคนลาว ถ้ามองกันดีๆ ก็หน้าตาก็คล้ายกัน อาหารก็คล้ายกัน เพลงก็คล้ายกัน รบกันไปจะเหลืออะไรให้ภูมิใจ สรุปแล้วกันนะ เอ็ดว่าคอมเมนต์จากคนลาวมันไม่ได้แค่ขำ มันสะท้อนอะไรหลายอย่าง มันสะท้อนว่าเขารู้ว่าไทยมีพลังแค่ไหน เขาก็รู้ว่าเขมรมีแนวทางยังไง แต่ที่เอ็ดชอบสุดคือ เขาไม่เลือกข้าง เขาเลือกสันติภาพ พูดแซวก็จริงนะ แต่หัวใจคนลาวหลายคนอยากให้ทุกประเทศในอาเซียนอยู่ดี เพราะถ้าเราตีกันใครได้ประโยชน์ สุดท้ายก็เจ็บกันเองทั้งหมด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับคอมเมนต์พี่น้องเราชุดนี้ เห็นด้วยไหม หรือมีคอมเมนต์ไหนที่แอดพลาดไป ลองพิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยครับ แอดอ่านทุกอันแน่นอน แล้วถ้าชอบคอนเทนต์แนวแบบนี้ พาอ่านคอมเมนต์แบบจัดเต็มทั้งฮาทั้งลึก ฝากกดซับจ้องคอมเมนต์รอบอาเซียนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวแอดไปส่องเมียนมากันดูว่าพูดถึงไทยยังไง รับรองว่าเดือดไม่แพ้กันแน่นอน แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย